บทที่ 95 ยอมแพ้เอง ผู้ป่วยคนต่อไปคือพนักงานบริษัทอายุ 28 ปีมาโรงพยาบาลหาหมอก็ยังเอากระเป๋าเอกสารสีดำมาด้วยดูๆแล้วน่าจะเป็นผู้ที่บ้าคลั่งเรื่องงาน ผู้ป่วยคนนี้ท่าทางนิ่งกว่าผู้ป่วยคนแรกมากนั่งอยู่บนที่นั่งเผชิญหน้ากับคนหลายคนขนาดนั้นก็ยังมีสีหน้าที่นิ่งสงบได้ หยูหมิงว่างและโม่หัวถิงทั้งสองฝั่งต่างก็เดินไปดูอาการผู้ป่วยหลินหยุนยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่ขยับไปไหนเช่นเดิม เมื่อทุกคนเขียนผลการวินิจฉัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว กรรมการจึงได้ทำการดูผลของแต่ละคน ผลวินิจฉัยของคุณอยู่คือร้อนในอุจจาระไม่สะดวก ยาที่สั่งให้คือยาปรับสมดุลลำไส้และกระเพาะอาหาร ผลการวินิจฉัยของคุณโหก็คืออาการร้อนในอุจจาระไม่สะดวกเช่นกัน ยาที่สั่งก็คือใช้ยาปรับสมดุลลำไส้และกระเพาะอาหารเป็นหลัก พร้อมทั้งกำชับผู้ป่วยว่าต่อไปให้ลดการนอนดึกจัดเวลาการทำงานและการพักผ่อนรวมถึงการกินให้เป็นระบบ ผลวินิจฉัยของคุณเจียงก็มีความคล้ายคลึงกันยาที่สั่งก็คือใช้ยาปรับสมดุลลำไส้และกระเพาะอาหารเป็นหลัก หลังจากดูผลวินิจฉัยและการสั่งยาของฝั่งฉินโจวแล้วจากนั้น เหล่ากรรมการก็ไปดูทางฝั่งของหลินโจว ผลวินิจฉัยของคุณโม่คือม้ามและกระเพาะอาหารขาดสมดุลยาที่สั่งก็คือใช้ยาปรับสมดุลลำไส้และกระเพาะอาหารเป็นหลัก ผลวินิจฉัยของคุณซูคือลำไส้และกระเพาะอักเสบยาที่สั่งก็คือใช้ยาปรับสมดุลลำไส้และกระเพาะอาหารเป็นหลัก ผลวินิจฉัยของคุณหลินคืออาการร้อนในการอุจจาระไม่สะดวก วิธีการรักษาคือการปรับสมดุลของลำไส้และกระเพาะเป็นหลัก แต่กลับใช้ยาระบายร่วมด้วย แพทย์ที่ไร้ฝีมือในการรักษา ยาระบายก็ใช้มั่วได้เหรอ แต่ว่าโม่หัวถิงกับซูชิงเหยียนรวมถึงฝั่งฉินโจวทั้ง3คนกลับไม่ได้พูดอะไรถักถางอะไรหลินหยุนแต่เหมือนกำลังไตร่ตรองอะไรสักอย่าง ครั้งนี้ผลการวินิจฉัยของทุกคนคล้ายกันมากวิธีการรักษาก็มีความเหมือนกันจนผิดปกติมีเพียงวิธีรักษาของหลินหยุนที่มีความแตกต่างจากคนอื่น เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าไม่ใช่หลินหยุนแก้คนอื่นชนะก็คือคนอื่นชนะหลินหยุนแพ้ ตอนนี้ให้ผู้ป่วยพูดถึงอาการของตัวเองเลยครับ กรรมการท่านหนึ่งพูด ผู้ป่วยพูดว่าคุณหมอทุกคนพูดถูกครับผมรู้สึกว่าช่วงนี้ถ่ายยากท้องผูกเล็กน้อยมันกระทบกับการใช้ชีวิตและการทำงานของผมแล้ว เพราะฉะนั้นผมเลยมาหาหมอครับ จากนั้นก็พูดว่าครั้งนี้ผลการวินิจฉัยดีโดยภาพรวมแล้วเหมือนกัน แต่วิธีการรักษาคุณหลินมีความแตกต่างจากคนอื่นวิธีการรักษาของคนอื่นต่างก็ใช้วิธีการบำรุงร่างกายเป็นหลัก เมื่อประสิทธิภาพของลำไส้และกระเพาะอาหารกลับมาดีขึ้นแล้ว แต่ว่าวิธีการรักษาของคุณหลินกลับเพิ่มการใช้วิธีกินยาระบายเป็นตัวเสริมถ้าแบบนี้สามารถทำให้อาการป่วยของผู้ป่วยรับการปรับสภาพให้ดีขึ้น แต่ผลข้างเคียงก็ค่อนข้างมากเช่นกัน วิธีนี้จะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ใช่ต่างก็มีข้อดีเป็นของตัวเอง จากการที่เราปรึกษาหารือกัน รอบนี้ถือว่าเสมอ ทั้งสองฝั่งมีความเห็นที่แตกต่างไหม หยูหมิงว่างตอบไม่มีครับ โม่หัวถิงก็ตอบว่าไม่มีครับ โอเคงั้นเริ่มรอบที่3กรรมการกล่าว ผู้ป่วยคนที่2ถูกส่งกลับไปผู้ป่วยคนที่3ถูกเชิญขึ้นมา เป็นผู้หญิงที่อุ้มลูกขึ้นมาด้วยลูกอายุประมาณ1 ขวบกว่ากำลังร้องให้เสียงดังอยู่ในอ้อมกอดแม่ กรรมการประกาศขึ้นว่าผู้ป่วยคือเด็กคนนี้1 ขวบ 3 เดือนทุกคนเริ่มได้เลย ยังคงเริ่มต้นจากหยูหมิงว่าง รอจนกระทั่งฝั่งฉินโจทั้ง3คนดูอาการป่วยของเด็กเสร็จ ฝั่งหลินโจทั้ง3คนก็เริ่มทำการวินิจฉัย ครั้งนี้หลินหยุนยืนขึ้นเป็นคนแรกโม่หัวถิงและซูชิงเหยียนชะงักไปสักพัก ก่อนหน้านี้2รอบหลินหยุนเอาแต่นั่งอยู่ในที่ตัวเองไม่ยอมเดินไปทำไมครั้งนี้ถึงได้ยอมลุกไปเอง แต่หลังจากที่ผ่านการแข่งขันรอบที่2มาโม่หัวถิงและซูชิงเหยียนรู้สึกว่าหลินหยุนพอที่จะมีความสามารถอยู่ในตัวโดยเฉพาะการที่หลินหยุนนั่งอยู่บนเก้าอี้ก็สามารถรู้ได้ถึงอาการป่วยของผู้ป่วย เพราะฉะนั้นพวกเขาทั้งสองคนจึงนั่งอยู่ในเก้าอี้ตามเดิมด้วยความประหลาดใจมองดูหลินหยุนตรวจอย่างเงียบๆหลินหยุนมองไปที่เด็กคนนั้นแวบเดียวก็เริ่มทำการนวดไปตามตำแหน่งต่างๆบนร่างกายตามจังหวะ ที่แปลกก็คือพอหลินหยุนวดไปสักปักเด็กคนนั้นก็ไม่ร้องไห้แล้วแถมยังหัวเราะคิกคักให้กับเขาอีกด้วย กลับไปคุณแค่นวดตามจุดต่างๆเมื่อกี้ก็พอทุกวันวันละ10 ครั้ง ผู้หญิงคนนั้นดีใจมากขอบคุณคุณหมอค่ะคุณเป็นหมอเทพจริงๆฟังอยู่หมิงว่างทั้ง3คนที่กำลังเขียนผลการวินิจฉัยอยู่ดีๆก็พากันหยุดเขียนพร้อมมองไปที่หลินหยุนพร้อมไตร่ตรองอะไรสักอย่าง หลินหยุนกลับมายังที่นั่งของตนเองซูชิงเหยียนหันไปพูดกับโม่หัวถิงท่านโม่ คุณก่อนเลยครับ ได้โม่หัวถิงลุกขึ้นยืนเตรียมเดินไป เวลานี้ทันใดนั้นอยู่หมิงว่างก็ยืนขึ้นถอนหายใจยาวไม่ต้องแข่งแล้วรอบนี้เราแพ้แล้ว คนอื่นๆที่อยู่ด้านล่างต่างพากันงวยหันมองไปที่หนูหมิงว่างด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ มีเพียงผู้ที่เป็นกรรมการที่มองไปยังอยู่หมิงว่างและพยักหน้าให้เขาคุณอยู่เป็นคนใจกว้างจริงๆครับ หลีซูคนของฝั่งฉินโจถามด้วยความไม่เข้าใจผู้อำนวยการฉินทำไมอยู่ดีๆศาสตราจารย์หยุยอมแพ้ กรรมการยังไม่ประกาศผลเหรอ จากนั้นก็ถอนหายใจรอบที่สองหมอนั่นไม่ได้ลุกจากที่นั่งก็วินิจฉัยได้ว่าผู้ป่วยป่วยเป็นอะไร พร้อมทั้งสั่งยาที่ค่อนข้างรุนแรงอย่างยาระบาย ตอนนั้น เหยียนโลตันที่นั่งอยู่ข้างๆถามด้วยเสียงเบาผู้อำนวยการฉินคะฉันไม่ค่อยเข้าใจ ฉินเสวหมิงยิ้มให้เหยียนโลตันถึงแม้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้จะเป็นอัจฉริยะในอนาคตของฉินโจแต่เมื่อเทียบกับหยูหมิงว่างและแพทย์ที่มีชื่อเสียงคนอื่นๆเธอยังเทียบไปได้ ถ้าหากดูแค่การแข่งรอบที่สองฉันเองก็ดูไม่ออกเหมือนกัน แต่พอมองรวมกับรอบที่สาม ฉันถึงเข้าใจว่าความสามารถในการแพทย์ของเขามากขนาดที่สามารถรักษาโดยใส่ใจในรายละเอียดของคนไข้แต่ละคนที่ต่างกันได้เราแพ้ก็แพ้อย่างสมได้ศักดิ์ศรี หลีซูขมวดคิ้วถามรักษาโดยใส่ใจในรายละเอียดของคนไข้แต่ละคนที่ต่างกันคืออะไรเหรอครับถ้ารักษาสั่งยาโดยไม่ดูจากอาการคนไข้หรือว่าจะต้องดูจากคนเหรอครับนี่มันล้อเล่นหรือไง ชินเสวหมิงตอบไปว่าตอนที่แข่งรอบที่2ผู้ป่วยคนนั้นยังวัยรุ่นอยู่เลย เรียกได้ว่ามีภาระทางครอบครัวหลายด้านการรักษาของทุกคนคือการบำรุงรักษาลำไส้และกระเพาะเป็นหลัก แต่การที่จะบำรุงรักษาลำไส้และกระเพาะได้นั้นต้องใช้เวลาอย่างน้อย3วัน แต่ว่าหมอนั่นกลับใช้วิธีการบำรุงรักษาลำไส้และกระเพาะเป็นหลัก ประกอบกับการใช้ยาระบายช่วยแบบนี้จะทำให้อาการของผู้ป่วยดีขึ้นไม่รบกวนการทำงานและการใช้ชีวิตของผู้ป่วย แต่ว่าพอถึงรอบที่3ผู้ป่วยเปลี่ยนเป็นเด็กอายุ1ขวบกว่าเข้ากลับใช้แค่วิธีการนวดของการแพทย์แผนจีนทำให้เด็กๆค่อยๆหายดีวิธีการนวดเป็นวิธีการรักษาที่ช้าที่สุด เธอรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงใช้วิธีนี้ ชินเสวหมิงก็ถามกลับลีซูและคนอื่นๆเหยียนโลตันตอบว่า เพราะว่าเด็กเป็นดวงใจของพ่อแม่การกินยามีความเสี่ยงถึงแม้ว่าใช้วิธีการนวดจะรักษาได้ช้า แต่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆมีประโยชน์ที่สุดสำหรับเด็กที่อวัยวะในร่างกายยังเติบโตไม่เต็มที่ ฉินเสวหมิงพยักหน้าพร้อมพูดว่าในรอบสองเขาใช้ยาระบายเพื่อให้วัยรุ่นคนนั้นได้ถ่ายอุจจาระได้เป็นปกติถึงจะมีผลข้างเคียงแต่ไม่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและการทำงานเพราะว่ายังไงทั้งครอบครัวต้องพึ่งเขาหารายได้ ตอนรอบที่3ใช้วิธีการนวดกับเด็กคนนั้นถึงการรักษาจะได้ผลช้า แต่จะไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆเลย และยังมีผลดีต่อการเจริญเติบโตต่อไปของตัวเด็กอีกด้วย ทำให้พ่อแม่ของเด็กวางใจ อยู่หมิงว่างพวกเขามองจุดนี้ออกถึงได้ขอยอมแพ้ด้วยตนเอง ลีซูและนักเรียนคนอื่นๆพยักหน้าด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความศรัทธาที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าความสามารถทางการแพทย์ของเขาสูงมากจริงๆ แต่ว่าต่อให้ความสามารถทางการแพทย์ของเขาสูงขนาดไหนก็ไม่น่าจะวินิจฉัยได้แม้กระทั่งโรคมะเร็งในตับระยะแรกหรอกมั้ง ชินเสวหมิงส่ายหน้าเรื่องนี้ฉันก็ไม่แน่ใจ ตอนแรกฉันเองก็คิดว่าเด็กคนนี้โอ้อวดเกินไป แต่สิ่งที่เขาแสดงออกในการแข่งรอบที่2และ3ทำให้คนมองเขาเปลี่ยนไปจริงๆบทที่96คนเดียวเอาชนะทั้งฉินโจว โม่หัวถิงและซูชิงเหยียนต่างพากันมองฝั่งอยู่หมิงว่างที่ประกาศยอมแพ้ด้วยความตกใจจนพูดไม่ออก ความสามารถทางการแพทย์ของพวกเขาสองคนอยู่หมิงว่างและฝั่งของเขาไม่ได้ยังมองความลึกซึ้งในวิธีการรักษาในรอบที่2และ3ไม่ออก แต่ว่าพอได้ยินฉินเสวิงถิงบาโม่หัวถึงและซูชิงเหยียนสองคนก็พากันมองหลินหยุนด้วยความตกใจ สังคมในปัจจุบันแพทย์ที่สามารถรักษาคนไข้ให้หายได้นั้นถูกผู้คนยกยอว่าเป็นหมอเทพในขณะเดียวกันที่รักษาผู้ป่วยยังสามารถไตร่ตรองถึงสุขภาพของผู้ป่วยรวมถึงสภาพแวดล้อมในการใช้ชีวิตของผู้ป่วยด้วยนี่ต่างหากที่เป็นยิ่งกว่าหมอเทพ แพทย์คนอื่นคือรักษาอาการป่วยมีเพียงหลินหยุนที่ช่วยชีวิต ปัจจุบันจังหวะในการใช้ชีวิตเริ่มเร็วขึ้นความปรารถนาแรกของโรงพยาบาลหลายแห่งไม่ใช่การช่วยชีวิตจากความตายรักษาอาการป่วยแต่คือการมองเห็นผลประโยชน์ ในสิ่งแวดล้อมเช่นนี้จรรยาบรรณของแพทย์ก็เริ่มลดน้อยลงอย่างน่าตกใจ การขาดจรรยาบรรณทางการแพทย์คือความสามารถทางการแพทย์ที่ลดลง เพราะทุกคนต่างก็พยายามมองหาผลประโยชน์ใครจะมีเวลาหมกมุ่นอยู่กับการเพิ่มความรู้ความสามารถให้กับตนเอง วิชาชีพการแพทย์หากไม่มีพรสวรรค์ที่จะเป็นหมอเทพบางคนอาจจะต้องทำเหมือนเฉินหนงที่ต้องลองยาหลายชนิดอาศัยการสะสมความรู้ไปเรื่อยๆสัมผัสกับทุกโรคสุดท้ายถึงจะกลายเป็นหมอเทพได้ เพราะฉะนั้นแพทย์อย่างโม่หัวถิงและซูชิงเหยียนต่างก็พากันได้รับตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญหลายอย่างพวกหยูหมิงว่างอีกสองคนนั้นก็ยิ่งได้รับรางวัลเกียรติยศตลอดชีวิตของสมาคมการแพทย์ประเทศจีนแล้ว เป็นเครื่องหมายแสดงว่าพวกเขาเป็นแพทย์ที่มีชื่อเสียงไม่กี่คนของประเทศจีนแล้ว แต่ว่าตอนนี้พอมาเทียบกับหมอเทพที่แท้จริงอย่างหลินหยุนก็ต่างกันอย่างชัดเจน จางเหยียนและนักเรียนคนอื่นๆต่างพากันตกใจจนอ้าปากค้าง สิ่งที่ฉินเสว่หมิงพูดไม่ได้ใช้เสียงเบานักทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างก็พากันได้ยินหมด หลินหยุนไปเรียนวิชาทางการแพทย์ที่สูงส่งแบบนี้ตอนไหนกัน ใช่เป็นไปได้ยังไงเนี่ยฉันจำได้ว่าเขาเป็นนักเรียนของสถาบันภาพยนตร์และโทรทัศน์หลินโจวนะ จางเหยียนสีหน้าไม่ดีพูดอะไรไม่ออกสักคำ นักเรียนสถาบันภาพยนตร์และโทรทัศน์หลินโจว คิดไม่ถึงว่าจะสามารถเอาชนะแพทย์ที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ได้ นี่มันเป็นเรื่องที่ความอัปยศสูยิ่งนัก สีหน้าที่โอ้อวดของจงเฟยอยู่ในที่สุดก็หายไปเปลี่ยนไปเป็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตกใจ นี่มัน เป็นไปได้ยังไงกัน เขามีระดับความรู้ที่ลึกซึ้งในการแพทย์แบบนี้ได้ยังไง ก่อนหน้านี้ที่ฉันทำกับเขาแบบนั้นทำไมเขาไม่ว่าอะไรสักคำ เมื่อนึกถึงตอนที่เพิ่งเจอกันท่าทางของตัวเองที่หยิ่งยโสที่ทำต่อหน้าเขาแบบนั้นจงเฟยอยู่ดีๆก็รู้สึกหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันที ตอนนั้นเขาคงแอบหัวเราะอยู่ในใจที่ฉันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงสินะ หมอนี่มันร้ายจริงๆความสามารถในการแพทย์สูงขนาดนี้คนหลายคนดูถูกเขาเยอะขนาดนั้นกลับไม่พูดอะไรสักคำคงรอตบหน้าทุกคนอยู่สินะ แต่เขาเป็นนักเรียนสถาบันภาพยนตร์และโทรทัศน์หลินโจวแท้ๆจะมีความสามารถทางการแพทย์ที่สูงขนาดนี้ได้ยังไงกันจงเฟยอยู่แอบสงสัยอยู่ในใจ เวลานี้พยาบาลคนหนึ่งนำผู้ป่วยคนที่หนึ่งกลับมาด้วยความรีบร้อน สีหน้าของผู้ป่วยคนนั้นสีหน้าสลดใจอย่างเห็นได้ชัดเขามาคุกเข่าให้กับหลินหยุนทันทีพร้อมทั้งร้องให้เสียงดังหมอเทพขอร้องล่ะช่วยผมด้วย เมื่อมองเห็นภาพนี้ เรื่องผลการตรวจก็คงไม่ได้ต้องถามแล้ว หลินหยุนมองไปที่ผู้ป่วยคนนั้นแม้ว่าเขาจะมีวิธีการรักษามะเร็งแต่นั่นคือการเปิดเผยตัวตนการเป็นผู้บำเพ็ญเซียนของเขา หลินหยุนไม่ใช่พ่อพระแน่นอนว่าเขาจะไม่มีทางช่วยผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆแล้วเปิดเผยตัวตนของตนเอง โรคมะเร็งในตับระยะแรกมีวิธีการรักษา มีความเป็นไปได้ที่จะรักษาหายสูงมากคุณไม่ต้องขอร้องผมไปโรงพยาบาลแล้วรักษาตามที่หมอบอกเถอะ หลินหยุนพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หมอเทพ ในเมื่อคุณมองออกว่าผมเป็นโรคมะเร็งในตับงั้นก็แสดงว่ามีวิธีรักษาผมใช่ไหมขอร้องล่ะช่วยผมด้วย เมื่อได้ยินว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งผู้ป่วยก็กระวนกระวายใหญ่แล้วหลินหยุนเป็นเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายที่จะช่วยเขาได้ หลินหยุนมองที่ผู้ป่วยคนนั้นแวบหนึ่งค่อยๆหันตัวไปสองมือไขว้หลังไม่ได้สนใจอะไรอีก ผู้ป่วยคนนั้นนั่งทรุดตัวลงบนพื้นความหวังทุกอย่างพังทลายลงหมด แพทย์ยอคนอื่นที่เหลือต่างก็แอบถอนหายใจกันแม้ว่าจะเป็นโรคมะเร็งระยะแรกแต่ยังไงก็คือโรคมะเร็งพวกเขาเองก็ไม่มีปัญญาจะช่วยอะไรได้คงต้องพึ่งคีโมอย่างเดียวเท่านั้น หลังจากผู้ป่วยถูกพยาบาลนำตัวกลับไป กรรมการที่อยู่ตรงนั้นก็พากันปรึกษากันสักพักจากนั้นก็พยักหน้าพร้อมกัน ทุกท่าน ผมขอประกาศว่าการแข่งขันระดับอาจารย์ที่ปรึกษาในครั้งนี้หลินโจชนะครับ ฝั่งชินโจมีความเห็นที่แตกต่างไหมครับ หยูหมิงว่างก้มหน้าตอบไม่ครับ เย่ เมื่อได้ยินว่าหยูหมิงว่างไม่มีความเห็นใดๆนักเรียนของหลินโจที่อยู่ด้านล่างต่างก็พากันดีใจกรี๊ดกราดกันยกใหญ่ หลินโจนี่คือครั้งแรกที่เอาชนะฝั่งฉินโจได้แถวยังเป็นการแข่งขันในระดับอาจารย์ที่ปรึกษาด้วย หลินหยุน นายสุดยอดเลย ถ้าจะบอกว่าหลินโจชนะบอกว่าหลินหยุนชนะจะดีกว่า เรื่องนี้ทุกคนต่างก็เห็นชัดเจน หลินหยุน นายเก่งจริงๆเลย เพื่อนๆต่างพากันพูดชื่นชมเขายกใหญ่แม้แต่จังเหยียนและเพื่อนหลายคนที่ดูถูกหลินหยุนก่อนหน้านี้เวลานี้ต่างก็พากันยิ้มด้วยความตื่นเต้น เราเอาชนะฉินโจได้แล้วฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมผู้เชี่ยวชาญอาวุโสของสมาคมแพทย์คนหนึ่งกล่าวขึ้นเหมือนว่ายังไม่อยากจะเชื่อเรื่องจริงที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า ท่านหลิวเราชนะแล้วท่านไม่ได้ฝันไปผู้ช่วยที่อยู่ข้างๆตอบด้วยเสียงดังและตื่นเต้น โจชิงเหอหัวเราะอย่างหนักสีหน้าเต็มไปด้วยความพอใจ หมอเทพหลิน ฉันรู้อยู่แล้วว่านายต้องชนะแน่ๆโม่หัวถิงและซูชิงเหยียนสบตากันสีหน้าเต็มไปด้วยความอับอาย แต่ว่าทั้งสองคนคือผู้อาวุโสที่มีชื่อเสียงมานานพวกเขารู้ดีว่าชัยชนะที่มาได้ยากครั้งนี้ความจริงแล้วเกิดขึ้นจากผลงานของหลินหยุนคนเดียว โม่หัวถิงเดินเข้าไปจากนั้นอยู่ดีๆก็โค้งคำนับให้หลินหยุน ท่านโม่ ท่านทำอะไรครับเสี่ยวหลี่ผู้ช่วยของศาสตราจารย์โม่ตะโกนถามด้วยความรีบร้อน ต้องรู้ว่าการที่คนฐานะอย่างโม่หัวถิงโค้งคำนับให้เด็กอายุ 20 อย่างหลินหยุนแบบนี้หากเรื่องนี้ถูกลือออกไปคงมีผลกระทบที่ไม่ดีแน่ โม่หัวถิงยื่นมือออกไปห้ามเสี่ยวหลี่ไม่ให้พูดอะไรต่อตาทั้งสองข้างจับจ้องไปที่หลินหยุนจากนั้นก็พูดเสียงเบาว่าก่อนหน้านี้เพราะผมรู้สึกว่าหมอเทพหลินอายุยังน้อยดูถูกหมอเทพหลินเอาไว้เป็นเพราะผมแก่เลอะเลือน พอพูดจบโม่หัวถิงก็โค้งคำนับให้หลินหยุนอีกครั้ง ศาสตราจารย์โม่ครั้งนี้ไม่เพียงแค่ผู้ช่วยอย่างเสี่ยวหลี่หลายคนต่างก็พากันตะโกนขึ้นด้วยความเป็นห่วง เพราะไม่ว่ายังไงตามฐานะของศาสตราจารย์โม่การที่ขอโทษผู้น้อยเป็นการให้เกียรติหลินหยุนมากพอแล้วหากยังทำความเคารพแบบนี้อีก คนอื่นมองว่าหลินหยุนต่างก็มองว่าหลินหยุนไม่สมควรได้รับมัน แต่ว่าหลินหยุนกลับรับไว้อย่างไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด เขาที่เป็นถึงมหากษัตริย์ชางฉองอย่าว่าแต่โม่หัวถิงเลยแม้แต่คนที่มีอำนาจสูงสุดของโลกนี้ก็เป็นแค่คนธรรมดาเท่านั้นการที่ได้ทำความเคารพหลินหยุนความจริงแล้วเป็นเกียรติของเขาต่างหาก เมื่อก่อนผู้ที่มีกำลังสามารถทำลายล้างโลกมนุษย์ได้หลายคนอยากจะเจอหลินหยุนสักครั้งยังทำได้ยาก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการทำความเคารพของมาหัวถิงหลินหยุนไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งใจเลยสักนิดแต่กลับมองโม่หัวถิงด้วยสายตาของผู้สูงส่งมองผู้น้อยใบหน้าไร้ความรู้สึกใดๆจากนั้นจึงพูดตอบว่าความมีทิฐิและอคติของคุณทำให้ระดับความรู้ทางการแพทย์ของคุณถึงขีดจำกัดแล้ว ชีวิตนี้ยากที่จะก้าวหน้าไปกว่านี้แล้ว จิตใจที่กว้างและลึกล้ำเหมือนหุบเขาถึงจะเป็นสิ่งที่แพทย์ที่มีชื่อเสียงควรมี สีหน้าตอนนี้ของหลินหยุนเหมือนอาจารย์ที่ปรึกษาคนหนึ่งกำลังสั่งสอนลูกศิษย์ของตนเอง แต่ว่านักเรียนของเขาคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฐานะหรือตำแหน่งหรือแม้กระทั่งอายุก็มากกว่าเขาอย่างศาสตราจารย์โม่ สถานการณ์เช่นนี้สำหรับคนนอกมอง ก็มักจะทำให้รู้สึกว่าไม่เหมาะสมนัก เสี่ยวหลี่ผู้ช่วยของโม่หัวถิงหัวเราะเยาะเจ้าหนุ่มนายอย่าทำเกินไป ศาสตราจารย์โม่จิตใจกว้างขวางขอโทษนายแต่นายกลับได้คืบจะเอาศอกมาทำเป็นสั่งสอนท่านอีก โม่หัวถิงจ้องเขม็งไปที่เสี่ยวหลี่จนเขาตกใจไม่กล้าพูดอะไร หมอเทพหลินผู้ช่วยคนนี้ของผมไร้มารยาทขออภัยด้วยนะครับคำตักเตือนด้วยความปรารถนาดีของคุณผมจะจดจำใส่ใจไว้ครับ